ชื่อเขมมี่นะคะ ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกได้มาพบโค้ชพาว ได้มีโอกาส healing แล้วก็ tuning ด้วย ซึ่งเข็มไม่เคยทำมาก่อน ความรู้สึกที่ได้มันรู้สึกแปลกประหลาดมาก มันตอนแรก มันเหมือนมีอะไรขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยโค้ช
อือฮึ
มันเหมือนอะไรมาปะทุอยู่ตรงเนี้ย ช่วงหนึ่ง แล้วพอโค้ชพาวตีเสียงไปเรื่อยๆอะ ตรงนั้นมันค่อยๆสลายไปอะค่ะ
อืม
ตอนแรกมันก็ไม่ได้อื้อไม่ได้ปวดอะไรตรงนี้นะคะ แต่พอนอนเข็มจำไม่ได้ว่าช่วงไหน ช่วงเริ่มแรกๆอะ เริ่มแรกๆ อยู่ๆมันเหมือนมี อะไร วิ่งขึ้นมาตรงเนี้ยโค้ช บล็อกตรงนี้ตื้อหมดเลยอะแล้วพอค่อยๆเข้า
อืม
ขบวนการของโค้ชพาวอะค่ะ พอสุดท้ายในที่สุดอะ มันโล่ง มันโล่งแบบ โล่ง โล่งไปในโพรงจมูกเลยอะโค้ช
โอ้โห
แล้วตรงเนี้ยที่มันเหมือนมีอะไรขึ้นมา มันเหมือนมันค่อยๆสลายไปอะ เข็มซาบซ่านไปทั้งตัวตอนเนี้ย มันเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ทั้งตัว แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ เหมือนได้รับความสดใสขึ้นมา ตอนแรกเข็มมาเข็มไม่ได้แววตาแบบนี้ มันเหมือนมันมีความสุขมันไม่เต็มร้อย
อืม
มันไม่อยากหัวเราะอะ
อืม
หัวเราะก็ได้แต่แบบ
มันไม่เต็มที่
มันไม่เต็มที่บางครั้งยิ้มก็คือยังไม่สุดเท่าไหร่
มันไม่
แต่ในขบวนการน่ะ มันเหมือนแบบ เหมือนเราได้ไปปลดปล่อยสิ่งนั้น
อืม
เหมือนเข้าไปเจอแล้วก็ เหมือนไปโอบกอดเขา ได้เอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้ว มันมีความรักที่เข้าไปแทนที่อะ มันทำให้ ใจเต้นแรง <laughs> ตอนนี้คือใจเต้นแรงแล้วก็ มันรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น
อ่า
ค่ะ
รู้สึกถึงความรัก
ใช่
อบอุ่น
ใช่ ใช่ค่ะ
เบิกบาน
ใช่ค่ะ
รู้สึกอยากจะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานมากขึ้น
ใช่เลยแบบนั้นเลยอะ รู้สึกแบบอยากออกไปวิ่งเล่นนะตอนเนี้ย
อืม
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างจากตอนมาเนาะ
ตอนมาไม่ค่อยมีแรง แต่ว่ามีความตื่นเต้นว่าจะได้มาพบโค้ชพาว
อือฮึ
แต่ว่าข้างในอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีแรง
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ย รู้สึกกระชุ่มกระชวยมากเลยอะโค้ช
ว้าว ไหนพูดคำว่าว้าวสิ
ว้าว
<laughs> ว้าวอีก
<laughs> ว้าว
ว้าวอีก
ว้าว
ว้าวอีก
ว้าว
ว้าวอีก
ว้าว
ว้าวอีกได้อีก
ว้าว เข็มจะหัวเราะแบบนี้ได้ตอนดูโค้ชโจ้ค่ะที่โค้ชโจ้หัวเราะ นอกนั้นตอนอื่นหัวเราะไม่ได้เต็มที่
ขอบคุณคุณเขมค่ะ
ขอบคุณโค้ชพาวมากๆเลยค่ะ